ทำอย่างไรให้อ้อยที่เกษตรกรปลูกมีผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้น นี่คือหนึ่งในเป้าหมายสำคัญที่ทำให้สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอน.มีโครงการแจกอ้อยพันธุ์ดีให้กับเกษตรกรขนาดกลางและขนาดย่อมมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นผู้รับผิดชอบ มีวัตถุประสงค์สำคัญ คือการพัฒนาเทคนิคการสร้างอ้อยพันธุ์ดี พร้อมทั้งผลิตอ้อยพันธุ์ดี เพื่อแจกจ่ายภายใต้โครงการแจกอ้อยพันธุ์ดีของสอน.คำว่าอ้อยพันธุ์ดีในที่นี้จะหมายถึงอ้อยที่จะแจกให้กับเกษตรกรที่เหมาะสมในพื้นที่ปลูกอ้อยทั่วประเทศ เพื่อให้เกษตรกรนำไปปลูกขยายเพื่อทดแทนอ้อยพันธุ์เดิม โดยในโครงการนี้จะมีรูปแบบการผลิตอ้อยเพื่อทำการแจกจ่ายให้เกษตรกรอยู่ 3 ลักษณะคือ อ้อยปลอดโรค อ้อยรีบอร์น และอ้อยพันธุ์ใหม่
อันแรกคือเรื่องของโรคเราพัฒนาอ้อยที่เราเรียกว่าเป็น bioreactor นะครับก็คือปราศจากโรคโดยสิ้นเชิงทำในห้องแลบอ้อยพวกนี้เมื่อปลูกลงไปแล้วจะสามารถป้องกันและต้านทานโรคได้เป็นช่วงระยะเวลานานอย่างที่2ก็คือเราเห็นว่าอ้อยพัฒนาพันธุ์มาหลายปีทุกปีมันเกิดความเสื่อมของพันธุ์ทำให้ผลผลิตลดลงมีโรคมีแมลงมากขึ้นเราก็เลยทำการ เทคนิคที่เราเรียกว่าเป็น reborn คือทำให้มันเกิดใหม่เสมือนหนึ่งมันเพิ่งออกมาใหม่ๆอันที่3นะครับเป็นอ้อยพันธุ์ที่กำลังจะประกาศพันธุ์ใหม่แน่นอนเราต้องการขยายให้เร็วและปลอดโรคระดับหนึ่งแล้วก็เพาะเป็นข้อตาจำหน่ายจ่ายแจกให้กับเกษตรกรเพื่อให้เกิดการขยายตัวของอ้อยพันธุ์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นของสำนักงานอ้อยให้ไวขึ้น
ด้วยการผลิตพันธุ์อ้อยที่หลากหลาย ทั้งการทำอ้อยปลอดโรค การทำอ้อยรีบอร์น รวมไปถึงการแจกอ้อยพันธุ์ใหม่ ทำให้เกิดความหลากหลายของอ้อยพันธุ์ดีที่เหมาะสมกับการปลูกในพื้นที่ต่างๆกัน ชาวไร่อ้อยก็มีทางเลือกในการปลูกอ้อยพันธุ์ที่เหมาะสมกับตนเองมากขึ้น ซึ่งด้วยการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ภายใต้โครงการดังกล่าว จะทำให้ผลผลิตอ้อยต่อไร่ของเกษตรกรเพิ่มสูงขึ้น ทั้งปริมาณและความหวาน อันหมายถึงรายได้ที่มากขึ้น ทั้งตัวเกษตรกร และกับของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของไทยไปพร้อมกัน